Say hi ทุกคนวันนี้เนี่ยเราอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Pick a Slide นะ เหมือนว่าจะเป็น map ที่ให้เราเลือกนะครับนะ ว่าเราจะลงรูไหนนะ มันจะเหมือนเป็นสไลเดอร์นะ มาอันแรกเนี่ยเราเห็นกันแล้ว ว่ามันคือให้เลือกสภาพอากาศใช่ไหม มาเริ่มกันเลยแล้วกันร้อนกับเย็น เฮ้ย ร้อนกับหนาวเอ้ยเราเอาหนาวด้วยว่ะ คือประเทศไทยไม่ไม่ค่อยมีหนาวด้วยกูเอาหนาวแล้วนี่ไง อุ้ยเท่าไหร่เนี่ยล้านสี่กับล้านเก้า คนเล่นเยอะเหมือนกันนะ อันนี้เหมือนจะมีระหว่าง การเป็นเด็กที่ฉลาดที่สุดในห้องกับ เด็กที่ตลกที่สุดในห้อง แน่นอนกูไม่ใช่สายฉลาดกูเป็นสายฮาอยู่แล้ว <laughs> เอ้า เฮ้ย มีลิฟต์ด้วยวะ Congratulation ครับ เฮ้ย What ทำไมอ่ะ เป็นเด็กที่ฮาที่สุดแล้ว มึงมีปัญหาอะไรวะถามจริง เอ้า กูต้องเลือกเด็กฉลาดเหรอ โอ้โห คนแม่งเลือกเด็กฉลาดกันเพียบ โอ้โห ติดเก่งไปซะแล้วไอ้พวกนี้ อันนี้ให้เลือกระหว่าง Raining Skittles กับ Raining Marshmallow ไอ้ Skittles คืออะไรวะ เหมือนกับ เอ็ม แอนด์ เอ็ม ไหมเนี่ยชุดผมเนี่ยใช่ไหมเออเพราะฉะนั้นผมก็เลือกอันนี้นี่ครับนะ มันใช่เลยอ่ะใครจะไปเอาว่ามัดเมโลนี่ไงเป็นไง โอ้โหภูมิใจฮะ อะไรเนี่ย your first choice เท่ากับ your vote
Okay.
ได้เลย ผมจะ ตอบตามความรู้สึกแรกเลยนะ ผมจะไม่หลอกตัวเองนะ ระหว่างฮอทดอกกับชีสเบอร์เกอร์แน่นอนเอาชีสเบอร์เกอร์ อืมโอ้โหสองล้านสี่ ชืบโดดไป เขาถามว่าไอ้นี่เราเรียกว่าอะไร จริงๆมันแล้วแต่ที่นะ soccer ก็ได้นะ ฟุตบอลก็ได้มันแล้วแต่ที่ใช่ไหม เออแต่ว่าส่วนใหญ่เราก็จะเรียกกันว่าเตะบอลเตะบอลนะ มา นี่ไงเรียกแบบคนหมู่มากฮะ <laughs> เชิบ มึงยังจะมามี obby นะ อันนี้อะไรเนี่ยแมคโดนัลล์หรือเบอร์เกอร์คิงเฮ้ยมันไม่มี เค เอฟ ซี ว่ะกูอยากเลือก เค เอฟ ซี แต่เออมันไม่มีเอาแมคโดนัลล์แล้วกัน ดู standard ที่สุดแล้วฮะ อู้ ระหว่างสไปเดอร์แมนกับไอรอนแมนแน่นอน โทนี่สตาร์ค fanboy ฮะ โอ้ ชิบหายลิฟต์อีกแล้ว คุณรู้สึกถึงลางไม่ดี โอ้ shit Why you do that ทำไมวะ เลือกไอออนแมนแล้วมันผิดตรงไหนวะ โอ้เอ้ย โอ้โห อะไรกันเนี่ย โอ้โห สไปเดอร์แมนสองล้านสี่
พี่อยากเป็นสไปเดอร์แมน
ผมขอเสียง fanboy ไอออนแมนหน่อยฮะ คอมเมนต์กันทีครับ <laughs> ยังมีอยู่ใช่ไหม มีระหว่างข่าวดีกับข่าวร้าย จริงๆ ใครมันก็อยากเลือกข่าวดีว่าแต่ กูฉีกแล้วกันปะกูฉีก <laughs> นั่นไงกูว่าแล้ว <laughs> กูว่าแล้วว่ามันต้องมีลิฟต์ครับ โอ้ my god อะไร เฮ้ย มันก็ดีนี่ โอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ นี่มันไม่ใช่ซานต้า โอ้ no ไป โอเค เราคงต้องเข้าข่าวดีแล้ว <laughs> ข่าวร้ายมันก็ร้ายจริงๆฮะ เออ เฮ้ย แต่คนเลือกข่าวร้าย <laughs> เป็นเป็นล้านเลยนะ เรากลัวอะไรมากกว่ากันเหรอ ระหว่างแมงมุมกับงู หืม แมงมุมมันยังตัวเล็กปะวะ เจ้ากูงูดีกว่า งูมันตัวใหญ่นะเว้ย เฮ้ย ชิบหายอีกแล้ว <laughs> กูซวยเลยใช่ไหมเนี่ย นี่ใครอะ local backroom เฮ้ย ไอ้นี่ ไอ้นี่พิมพ์สคริปต์ปะเนี่ย เฮ้ย นี่แฮกเกมเว้ย เฮ้ย ไอ้นี่ใช้สคริปต์ครับจาน โอ้โหย
Meanwhile.
ให้เลือกระหว่างจูบกับกบ หรือกอดกับงู What the fuck มึง <laughs> เฮ้ย แต่ว่าถ้าจูบกับกบนี่ เฮ้ย อาจจะเป็นเจ้าชายกบหรือเปล่าครับ จูบกับกบฮะ เอาว่ะ เฮ้ย <laughs> คนมาเลือกจูบกับกบจริงๆเหรอเฮียมึงไม่กลัวโดนกัดลิ้นเหรอวะ อันนี้มีให้เลือกระหว่างเร็วสุดขั้วกับโคตรจะแข็งแรง เฮ้ย ผมเอาวิ่งเร็วดิ The Flash The Flash เออ ไป เฮ้ย The Flash เยอะ อันนี้อะไรครับเนี่ย Exit here เราออกได้เลยอ่ะ เอ้า มันจบแล้วเหรอ หรืออะไร โอ้ ใครจะชนะการต่อสู้ ระหว่างกอริลลา จระเข้ และสิงโตเหรอเฮียโหจระเข้โหดนะ อืม ถ้าสู้กันในน้ำนะ ผมว่าจระเข้น่าจะวิน โอะอะไรอ่ะ เฮ้ย
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never.
นี่มันมันมันหมดหมดคริสต์มาสไปนานแล้วนะเว้ย ถ้างั้นผมเอาเจ้าป่าแล้วกัน สิงโตครับ อาจจะพอมีความเร็ว
Oh shit. Here we go again.
มึงเอาอีกแล้ว อะไรอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นมันไอไอไอฟ็อกซี่ปะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย โอเคฮะ สงสัยจะต้องเป็นกอริลล่า กอริลล่าเนี่ยมัน โห มันโหดร้ายจริงๆฮะ กอริลล่า เออ แต่จะว่าไปมันก็ไม่แปลกนะ เพราะว่ากอซิลล่าเนี่ย ยัง วี เอส กับคองมาแล้วเลยอ่ะ สิ่งไหนแย่ที่สุดถ้าหากว่าเหยียบเหรอ เหยียบด้วยเท้าเปล่า กูว่าเลโก้บล็อกนี่แหละ อันตรายสุดแล้วตอนเด็กๆใครเคยบ้างฮะ เล่นของเล่นนู่นนี่นั่นแล้วมันเหยียบนี่ไง <laughs> แม่งความทรงจำในวัยเด็กฮะ เราเราเราชอบอะไรเหรอแครอทบรอกโคลีข้าวโพดอ่ะบรอกโคลีแล้ว บรอกโคลีไป ทำไมอ่ะทำทำไมมึงไม่กินบรอกโคลีกันวะ เฮ้ย อะไรเฮ้ยสควิดเวิร์ด โอ้ no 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 ข้าวโพดแล้วกันไป อันต่อมาผมเลือกข้าวโพดฮะ
Okay.
แต่อย่าหาใส่นะ อย่าไปหาใส่ในผัดกะเพรานะเว้ย กูตีนะ ว่ายน้ำที่ไหนดีที่สุด ระหว่างทะเลสาบ มหาสมุทร หรือว่าอ่างอาบน้ำครับ แหม อ่างอาบน้ำด้วยไหม <laughs> แต่ลงอ่างนี่กันนะฮะ ง่ายดีครับ นะ นะ เด็กๆนะ เฮ้ย อะไรอ่ะ ทำไมวะ โอ้ยนี่ไงมีอ่าง โอ้โหย Oh no ถ้ามันมาขนาดนี้กลัวมหาสมุทรเลยไป ไป ไปทะเลบางแสนฮะ โอเค สวยงาม <laughs> เอ่อ อันนี้มื้อไหนที่ดีที่สุดเหรอ โดยทั่วไปแล้วเนี่ย ผมว่ามื้อเช้าน่าจะสำคัญที่สุดนะ แต่ว่าผมตื่นไม่ทันนะครับนะ เพราะฉะนั้น <laughs> กลัวมื้อเย็นเลยเล่นไป ทีเดียวเลยจบๆไป เออ นั่นไงแม่งเด็กไม่ดีอย่างเงี้ย <laughs> เด็กไม่ดีนะครับนะ มีอะไรอ่ะ
Would you please shut the door?
Shut the door ปิดประตู โอ้ย โอเค ถ้าสมมุติว่าลองจากมื้อเย็น ผมก็อาจจะตื่นทันตอนกลางวันอยู่นะ มาลองดู ได้เหรอกูว่าไม่ได้ กูโดนอีก เอ้า ได้ว่ะ สิ่งที่แย่ที่สุดที่จะเกิดขึ้นตอนมืดๆเหรอ ดูทีวี แล้วก็เล่นดนตรีหลอนๆ แล้วก็เล่นซ่อนแอบ โอ้โห โบราณเขาว่าอย่าไปเล่นซ่อนแอบตอนกลางคืนนะ แต่ว่า นี่มันสมัยไหนแล้ว <laughs> ตามนั้นนะฮะ เข้าลิฟต์ โอ้ shit โอ้ no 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 ดูทีวีตอนกลางคืนก็ไม่ได้เป็นอะไรนี่นะ มันก็ไม่ได้แย่ เออ เล่นเพลงหลอนๆด้วย แบบพวกแบบ ห้องดนตรีไทยอะไรเงี้ย อะไรที่สนุกที่สุดในสนามเด็กเล่น อือหือ อันนี้คือชิงช้าถูกไหม อันนี้ก็สไลเดอร์ ส่วนนี้ก็เหมือนแบบ อะไรวะ เก้าอี้กระดกเหรอ ไม่รู้เขาเรียกว่าไงอ่ะ สำหรับผมอ่ะ ชิงช้าเนี่ย ไป เวลาเพื่อนมันนั่งอ่ะ เราก็จะต้องถีบมันแรงๆ เออ <laughs> Exit อีกแล้วเหรอ โอเค มันไปที่ไหนครับเนี่ย โอ้โห ไอห้องนี้คุ้นๆ อืม เบสชิป ฟรีโทส คืออะไรวะ ชีโตส โพลีโตส แล้วก็โดรีโตส เอ่อ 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 โดรีโตสดิ สามเหลี่ยม สามเหลี่ยม เฮ้ย เมื่อก่อนนี่กินบ่อยอยู่นะ เอ้ย ทำไมอ่ะ เฮ้ย ทำไมมึงไม่กินโดรีโตสวะ
Hello, motherfucker.
เฮ้ย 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 ไอ้เชี่ย ตัวอะไร
A few moments later.
แต่ถ้าให้ลองลงมา มันก็ต้องชีโต๊ดเพราะว่าพี่เสือ พี่เสือเนี่ย อีกสองอันนี่กูไม่คุ้นเลย What? ไอ้พวกเด็กฝรั่ง พวกแกกินอะไรกัน โอ้ เปรต เปรตชีต เด็กฝรั่งมันกินอะไรกันวะ ระหว่างฟรีโต๊ดกะโทติโต๊ด <laughs> ชื่อแม่งอ่านยากชิบหาย เอ้า ไอหมอนี่โดดเข้าโตติโต๊ด อ่ะ กูไปด้วย หวังว่า โอเค ถูกจริงๆด้วยฮะ โตตีโตนะ ไปหากินดูนะ โอ้โห เบอร์เกอร์อะไรที่แย่ที่สุดเหรอ โอ้โห fingernail เบอร์เกอร์เล็บ เบอร์เกอร์ยาสีฟัน เบอร์เกอร์ผม แล้วก็เบอร์เกอร์ไฟ ฮะ ไฟมันกินได้เหรอวะ อ่ะอ่ะอ่ะเลือกเลือกผมก่อนแล้วกันนะ เลือกผมนะ อย่าไปเลือกใคร เฮ้ย โอ้โห เป๊ะเวอร์ <laughs> อะไรที่รสชาติดีสุด รสเผ็ด รสเปรี้ยว รสเค็ม รสหวาน อื้อหือ เราคนไทยอ่ะ เราก็ต้อง spicy อยู่แล้ว นั่นแหละฮะ โอ้ กูเห็นเพลงแม่งอย่างล็อกเลย กูอยากจะโยก <laughs>
Meanwhile.
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดู ดูเพื่อนนี้ เพื่อน เพื่อนโหวตอะไรวะ
Hey!
เพื่อนโหวตอะไรกันอ่ะ เฮ้ย พวกนาย พวกนายเด็ก เด็กฝรั่งไหมเหรอ เฮ้ย เด็กฝรั่งติดหวานเหรอวะ เอ้ย ชอบกินของหวาน เอ้ย เด็กฝรั่งชอบกินขนมหวานครับ ตามช่างลึกลับซับซ้อนมันจะมีตัวตลกออกมาไหมเนี่ย โอ้โห พูดถึงตัวตลกก็เจอ เพนนี่ไวท์อะไรเนี่ย เหมือนจะไม่ค่อยมีตังค์เหรอ แล้วก็อยากจะได้งานคิดว่าเขาเหมาะกับงานอะไรเหรอ เออ โอ้โห เป็นหมอ สภาพไม่ใช่นะ แซนด์วิช เป็นคนทำแซนด์วิช โอ้ shit เป็น หืม นักกฎหมาย
Nope.
เป็นยูทูบเบอร์ คนขายน้ำหอมเหรอ เออ เป็นยูทูบเบอร์แล้วกัน กูว่าเข้าสุดแล้วจริงๆนะ คอนเทนต์น่าจะเยอะเลยอะ เออ นั่นแหละ แจ๋วฮะ เฮ้ย exit แล้วเขาบอก don't go แต่ว่ากูอยากออกแล้วจริงๆนะ กูต้องไปละ กูอยู่ที่นี่มานานมาก bonus stage อะไรอ่ะ เอ๋ อะไรครับเนี่ย ผมผ่านแล้ว โอ้โห กูเล่นมาเกือบสี่สิบนาทีให้ตายสิ โอ้โห อันนี้มันเข้าไม่ได้แล้วฮะ มันน่าจะจบแค่นี้แล้วล่ะฮะ ก็เอาเป็นว่าเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเกมนี้นะ เพื่อนๆใครเคยเล่นกันบ้างโหวตอะไรกันบ้างใจตรงกันบ้างไหมนะครับนะ ลองคอมเมนต์กันมาได้นะสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับ